สวัสดีครับว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ครับ มาเติมอีกแล้วครับ ยางสเปคพิเศษ 205 55 15 N-blue HD พัด นะครับล็อตนี้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ ผลิตสัปดาห์ที่ 15 ปี24 นี่ครับ 15 ปี24 ครับ คุณสมบัติของ N-blue hd พัด เคยบอกไปแล้วครับ สั้นๆ นุ่มหนึบเงียบ ประหยัดน้ำมัน สเปคเส้นผ่าศูนย์กลางยางความสูงเทียบเท่า 185 60 15 นะครับล็อตปี24 มีจำนวนจำกัดครับมาไม่เยอะฮะกองเล็กๆแค่นี้เองครับ สนใจสอบถามเฮียเมตต์กูรู้เรื่องยางเข้ามาได้เลยครับ ยางตัวนี้มีรับประกันพิเศษให้ด้วยนะครับ1 ปี หรือ 25,000 กิโลแล้วแต่ระยะไหนถึงก่อน ทุกกรณีที่ขับใช้งานแล้วเกิดอุบัติเหตุยางแตกยางบวม เคลมเปลี่ยนเส้นใหม่ได้ทันที ขอบคุณและสวัสดีครับ